ทุกคน เลขสามตัวนี้ คุณควรมีตลอดชีวิตควรค้นหาควรติดตัวควรเขียนไว้ติดบ้านควรมีไม่ว่าบ้านเลขที่คุณจะบ้านเลขที่อะไรเท่าไหร่ยังไงแต่คุณไม่มีสามตัวนี้ให้คุณไปเขียนแล้วติดไว้ให้คุณมองเห็นชัดๆไปซื้อสติกเกอร์ตัวเลขค่ะติดให้เห็นชัดๆให้เห็นตลอดเวไม่ว่าคุณจะเกิดวันอะไรไม่ว่าคุณจะเกิดเดือนอะไรไม่ว่าคุณจะเป็นใครไม่ว่าคุณจะราศีอะไรถ้าคุณมีเลขสามตัวนี้นะคะทุกคน ชีวิตคุณจะพุ่งทะยานสามเดือนจะเริ่มเห็นผล เออบอกที่นี่ที่แรกเลยนะคะทุกคนไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อนเลยบอกที่นี่ที่แรกค่ะนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนฟังให้ดีนะคะเลขสามตัวนี้ตรงๆเลยไม่ต้องเอาไปเสี่ยงหวยไม่ต้องเอาไปเสี่ยงโชคค่ะทุกคนเพราะว่ามันไม่ใช่เลขหวยเลขโชคแต่มันเป็นเลขความโชคดีตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นเสี่ยงหวยเสี่ยงดวงอาจจะได้งวดเดียว แต่ถ้ามีเลขตัวนี้ได้ตลอดชีวิตโอ้โห แม่หมอไม่เคยบอกใครเลยนะคะอันนี้เรื่องจริงนะคะไม่เคยบอกใครที่ไหนมาก่อนด้วยบอกที่นี่เป็นที่แรกเพราะฉะนั้นค่ะเลขที่เหมาะกับคุณทุกคนและควรมีและควรเห็นและควรอยู่ในติดสมองคุณ คือเลข ไม่เหนื่อยด้วยนะอ่าไม่ต้องเหนื่อยมากด้วยนะ มันจะเริ่มทำให้คุณไม่เหนื่อยมากแล้วทำน้อยได้มาก เหนื่อยน้อยได้มาก ลงทุนน้อยได้มากจากเลขนี้ค่ะเลขนั้นก็คือ คือ คือ สี่ห้าหกค่ะ สี่ห้าหกค่ะทุกคนใครก็ตามนะคะที่มีเลขสี่ห้าหกทุกคนค่ะเขียนสี่ห้าหกติดกระเป๋าตังค์ไว้เลยค่ะใส่ในเป๋าตังค์เปิดมาเห็นเลขสี่ห้าหกเดินเข้าบ้านเห็นเลขสี่ห้าหกจะนอนเห็นเลขสี่ห้าหกอยู่บนหัวนอนเห็นสี่ห้าหกทำอะไรก็เห็นสี่ห้าหกเลขนี้เป็นเลขที่ ครูไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยนะทุกคนอันนี้พูดเรื่องจริงนะคะเพราะตอนนี้คฤหาสน์ของครูก็กำลังทำการขอเลขสี่ห้าหกค่ะเอากรี๊ดไม่รู้จะได้หรือเปล่านะคะเออแต่ก็วางใจในจักรวาลไปแล้วค่ะว่าจะต้องได้เลขสี่ห้าหกนะคะ เพราะว่าอะไรคะทุกคนสี่ห้าหกนะคะเป็นเลขที่เป็นมิตรกับคนทุกวันเป็นเลขที่เป็นมิตรกับทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าคุณจะดวงตกดวงพุ่งคุณกำลังจะปีชงปีไม่ชง สี่ห้าหกจะเป็นปีที่เป็นเลขที่คลายหมดเลย เหมือนพยัญ สี่ห้าหกเป็นเลขเหมือนพยัญค่ะ นะคะเขาบอกว่าเปรียบได้กับพยัญ พยัญกันสิ่งชั่วร้าย กันภูตผีถูกไหมคะแต่เลขสี่ห้าหกกันความจนกันความลำบากกันความโชคไม่ดีกันสิ่งไม่ดีกันความโชคร้าย มันเป็นความเชื่อไหมคะทุกคนมันเป็นความเชื่อค่ะแต่ถามว่าเชื่อแล้วรวยเชื่อแล้วรวยเชื่อแล้วรวยอ้าว ก็ไม่มีสินะนะคะอ่ะก็ลองเชื่อดูค่ะทุกคนค่ะคุณไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อนนะคุณมาบอกคุณเป็นที่แรกนะคะเพราะฉะนั้นลองดูค่ะสี่ห้าหกเป็นเลขมิตรค่ะเป็นเลขคู่มิตรกับทุกวันทุกคนในเบอร์โทรศัพท์มือถือใครมีสี่ห้าหกรวยในเลขบ้านเลขที่ใครมีสี่ห้าหกแต่ต้องเรียงเป็นสี่ห้าหกเท่านั้นนะคะทุกคนสลับที่ไม่ได้สลับที่ปุ๊บเปลี่ยนค่ะสลับที่ปุ๊บชีวิตเปลี่ยนค่ะโอเคนะเพราะฉะนั้นสี่ห้าหกเป็นเลขมิตรแต่ถ้าสลับที่กันอยู่เป็นหกห้าสี่หรือห้าสี่หกเลขความหมายเปลี่ยนนะคะอ่าทุกสิ่งอย่างเปลี่ยนมันอาจจะช้าลงมันไม่ดีเหรอมันดีแต่มันช้ามันสำเร็จช้ามันก็ได้นะมันก็ยังต้องเหนื่อยอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันอาจจะไปถึงเป้าหมายตอนคุณอายุแปดเก้าสิบแต่ถ้าเกิดว่าใช้สี่ห้าหกมันเขาเรียกว่าเลขเขาเรียกอะไรคะย่นย่อความสำเร็จค่ะนะคะเป็นเลขย่นย่อความสำเร็จให้มาไวขึ้นให้มาง่ายขึ้นให้มาเร็วขึ้นอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนจงมีเอาไว้ค่ะสี่ห้าหกคือเลขรวยแล้วพอรู้แล้วอย่างที่บอกค่ะต้องเห็นบ่อยๆต้องเชื่อบ่อยๆต้องใช่บ่อยๆแบบเฮ้ยมันใช่เลยเฮ้ยเห็นอีกแล้วสี่ห้าหกเฮ้ยอะไรแบบนี้ค่ะทุกคนเข้าใจเนาะเออทะเบียนรถสี่ห้าหกเออเห็นอีกแล้วแบบนี้ค่ะ acting หน่อย acting หน่อยไม่ใช่รู้แล้วอ๋อโอเคแล้วพอเห็นก็เฉยๆไม่ตามไหนวะไหนบอกว่าสี่ห้าหกดีโอ้ยนู่นนี่ทุกคนคะทำให้มันสอดคล้องกันหน่อยนะคะแล้วชีวิตเราได้เห็นไหมแปดแปดมายืนยันเห็นไหมคะแปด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  infinity เพราะฉะนั้นค่ะทำให้สอดคล้องเชื่อให้สอดคล้องพูดให้สอดคล้องเชื่อเชื่อให้สุด